โอเค เรื่องมีอยู่ว่ามีหมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่าสวยงอยเนาะถูกปีศาจ Succubus จับผู้ชายไปหมดเลย จับผู้ชายไปแดกอะแล้วในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีผู้ชายเหลืออยู่เลยเว้ย มีแค่อาจารย์ Oogway เท่านั้นที่อยู่ในหมู่บ้าน แต่คือแกทำหน้าที่ของผู้ชายไม่ไหว อาจารย์ Oogway ก็เลยส่งสารความช่วยเหลือไปถึงฮีโร่2คน ก็คือกูนั่นแหละ แล้วก็น้องกูอีกคน เราต้องมากอบกู้โลกจาก Succubus แล้วนำผู้ชายกลับมาพร้อมกับปิดผนึกมันซะ
เฮ้ยนี่พวกมึงรู้กันหรือเปล่าเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยร้าน Dr. Jack เขามีสินค้าใหม่กับโปรโมชั่นใหม่เข้าแล้วนะอะไรนะมึงยังไม่รู้กันอีกเหรอเฮ้ยนี่มึงไปอยู่ไหนกันมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยหมาตัน89 บาทของ jackey เนี่ยถ้ามึงซื้อตอนนี้เนี่ยเขาแถมสมองมึงด้วยนะเว้ยบอกเลยว่าดีลลับเนี้ยเนี่ยคุยกันเงียบๆนะเดี๋ยวคนอื่นรู้นอกจากโปรโมชั่นแถมสมองแล้วเนี่ยตอนนี้ร้าน jackey เนี่ยมีโปรโมชั่นลดราคาพวกเผ่าตันต่างๆนะเว้ยบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่แพงนะจับจองกันได้ทุกคนแน่นอนดูดิเผ่ากูนอย่างถูกแต่ว่าทีเด็ดของคลิปนี้เนี่ยก็คือสินค้าใหม่นะเว้ยนี่เลยตำราผลพิษราคาแค่99 บาทเท่านั้นนะบอกเลยว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเหมือนในคลิปตำราผลพิษของ jackey นะมึงจะเล่นตึงๆแบบนี้เลยพวกมึงก็อย่าลืมไปจับจองกันด้วยนะเว้ยสินค้าใหม่กับโปรโมชั่นใหม่อ่ะกูขายเสร็จแล้วกูไปละ
ในโลกที่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมด มึงจะแอบทำฮี มีชาวบ้านมาร้องเรียนว่าโดน Succubus
Succubus
ทำร้ายคนในหมู่บ้าน ผู้ชายในหมู่บ้านหายไปหมดเลยเว้ย มึงตื่นเต้นดีฮิ
แล้วเราจะทำไงอะพี่
เนี่ยผู้หญิงก็เลยเหงาไงก็เลยบอกว่าเราจะไปกอบกู้เอาผู้ชายกลับมาจากไอ้ Succubus
อ๋อ แล้ว Succubus นี้มันเป็นยังไง
นมใหญ่ๆอ่ะเป็นปีศาจด้วยลิงมันน่ากลัวมาก
ปีศาจนม
ไม่ใช่ เราต้องเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปล่า Succubus น่าจะต้องใช้ดาบ diamond อ่ะของคิริโตะอย่างแรกเลยเราก็ต้องใช้วิธีเอาตัวรอดคู่มือมนุษย์
ของใครพี่
บีเดสกา ตอนนี้พี่ได้ดาบมาแล้วก็ pickaxe มา เดี๋ยวกูจะล่าหมูเผื่อไว้นะ ภารกิจของเราเนี่ยก็คือต้องกอบกู้โลกใบนี้ให้ผู้ชายกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ฆ่า Succubus มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้รู้
มันได้เวลาที่ออกเดินทางแล้ว ระหว่างนี้เราจะต้องหาแหล่งทรัพยากรอย่างเช่นเนื้อหมูไว้กินตอนหิว มึงอย่าช้านะ เพราะว่าชะตากรรมของโลกเนี่ยอยู่ในมือของพวกเราแล้วล่ะ
เราต้องไปช่วยหมู่บ้าน
ใช่ เกิดมาชีวิตนี้พี่ขอเทพ
พี่เคยเห็น Succubus ตัวเป็นๆ
พี่ไม่เคยเลยชีวิตเนี้ย พี่ก็ไม่อยากจะเห็นด้วยนะ ระหว่างนี้ก็ขุดถ่านไปนะน้องรัก โอ้โห จะมืดแล้ว พี่ไม่อยากจะบอกเลยว่าตอนมืดอะเราอาจจะเจอสิ่งไม่ดี อาจจะเจอ The Man from the Fog เราเล่นกูไม่ได้ลง mod พวก monster มันปรากฏตัวแล้วไอ้น้อง เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยออกเดินทางตอนกลางคืนลงเหมืองไป เจอถ้ำแล้ว เจอถ้ำแล้ว เฮ้ย เจอเหมือง
สวยสวย
ต้องหาเหล็กไป craft โล่ เฮ้ย นี่ไง
เอาวิ่งผ่าน
ขุดเฮ้ย creeper creeper เดี๋ยวพี่ลองใช้วิชา
เฮ้ยมันมองใครอ่ะ
เฮ้ย นี่ โอ้ตรงนี้เหล็กยังเยอะ
เขาบอกว่า Succubus มันชอบเย็ดอะ
ฮะมึงมานี่กันมึงอยู่ไหน
ข้างบน
ลงมา
ลงไป
โอ้พี่เจอทองโอ้ยลิงมานี่มานี่พี่เจอตะเกียงจินนี่
วิ่งเลย พี่ลองถูๆดูเผื่อมันมีอะไรออกมา
ไหน อุ้ยมันเป็นเทียนนี่ว่ะ โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะมันพูดที่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยขอพรได้3ข้ออะไรอ่ะ reverse แล้วก็ deep อะไรคือที่อะไรพร3ข้อนี้พี่ขอเลือกข้อแรกนะ
ข้อแรกพี่เรียกอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
บอยเฮ้ย
ว้า
เฮ้ยโอ้ย
ว โอ้ พี่กำลังผีใน dungeon มันเป็นหน้าที่ในการกู้โลกส่วนหนึ่งอะ ของอันตรายของอันตรายมันใช้ได้3ครั้งไม่ใช้ไปแล้ว1หรือ2อันเฮ้ย make a rich ทำให้กูรวยเดี๋ยวลองเรียกมาอีกที
ทำให้รวย
อุ้ย
โอ้พี่แต่เจอแบบนี้แล้วผมก็ไม่อยากรวยเท่าไหร่พี่
เฮ้ยไอ้มันเอาเฮียอะไรมึงอะ
อุ้ยอุ้ยได้เพชร อู้ได้ emerald
เพชรเอาไปคราฟดาบพรเหลือ1อันอะพี่ให้เองแล้วนะ
ให้ผม
ใช่เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะ
หวังว่าผมจะได้เพชรอู
เฮ้ยเหี้ย้มาอีกแล้วโอ้โหยังบึ้มเลย
อะไรอะ Deep Throat คืออะไรอะเดี๋ยวผมลองกดดูนะมันน่าจะให้เพชรผมโอ้เสร็จแล้วพี่
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเกือบตกเจอเหมืองโอ้ใหญ่มากเฮ้ยเจอเพชรเจอเพชร
พี่อยู่ไหน อุ้ยไอ
เนี่ยขุดได้ยาวๆเลยอ่ะลงแล้วพี่
เออเฮ้ย
เฮ้ย ระวังนะไอ้หนูแถวนี้มันอันตรายว้าวพระเจ้าเราเจอเพชรไม่รู้ว่ามีกี่ก้อนเฮ้ย3 4อุ้ย
เยอะอย่างวะ
ป้า เฮ้ยเราเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ในเหมืองมากเลยนะน้องรักกว่าเราจะได้เหล็กเพชรทองมาเนี่ยโคตรนานเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ได้ขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะออกเดินทางหาหมู่บ้าน Villager ที่โดนคำสาป Succubus ไว้นะ
กิบกิบ โอ้
ผู้ซ้อมนี่ไงพี่มีดาบคิริโตะอยู่อะต้องใช้ดาบคิริโตะในการฆ่า Come along with me Can I find something We can build about and and you can take me. โอ้
นั่นนั่นนั่น
เราเจอเรืออาจจะมีคนให้เราช่วยเหลือ
มีผู้ประสบภัยหรือเปล่าเฮ้ยมี
ว้าวอะไรเนี่ย
เอเลี่ยนเหรออุ้ยเขาตกปลาอยู่โอ้โห
สวัสดีครับเฮียต้องใช้ปลา3อัน
เรามีกี่อัน
พระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยอ้าวก็ตกแล้วจะฆ่ามันนะ
เฮ้ยเฮ้ย ฆ่าแม่ง
ดาบเงินแล้วก็ธนูโอ้เอ้ยดีดีดีได้ธนู
เราเป็นซิกมาแล้วอ่ะ
ปนเตียงมันมา สวย
ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
พี่ว่าคืนนี้เราพักหมู่บ้านนี้ดีไหม
เฮ้ยได้พี่บ้านนี้ดูอบอุ่นนะพี่เฮ้ยมีคนพี่
ว้าว there is a Jenny
โอ้
โหยอย่างแพงเนี่ยเอ็งมีเพชรไหม
ไม่มี
พอวันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเขาหรอกไปนอนเราขออาศัยบ้านเขาอยู่เลยนะ jenny ราตรีสวัสดิ์ jenny อ๋อนี่ก่อนไปเดี๋ยวก็
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีคนขโมยพี่
ขโมยอะไรอะไรไม่รู้แต่พี่อันนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง
พี่แก้ผ้าอยู่พี่แก้ผ้าอยู่
เดี๋ยว มันมีกอบลินขโมยทองพี่
ฮะ
มันเนี่ยมันมีอีเตี้ยขโมยทองพี่ไปเนี่ย
ว้าว ไหนกอบวินไหน
วิ่งตามอยู่พี่พี่อย่าเพิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไหนไหน
อยู่หลังบ้าน jenny ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวอ่ะเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนไหนอี
เนี่ย
มันอยู่ไหน
วิ่งตามอยู่เฮ้ยเฮ้ยผมอุ้มเฮ้ย
คุณทำอะไรอ่ะ
เนี่ยผมอุ้มอยู่ use her อะไรคือ use her เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่เจอเลยเว้ยน้อง
วิ่งไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีบ้างไปหาโหลดมาเมื่อกี้
แล้วทำไมมึงเปลี่ยน skin อ่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ฮะไหน
นี่หมู่บ้านที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยบอกก่อนเลยนะลิงหมู่บ้านเนี่ยไม่มีผู้ชายเลยเว้ย
อุ้ยเอาแล้วนั่นน่ะ
ไม่มีเนี่ยผู้หญิงหมดเลยตรงนี้เลยเนี่ยลงๆเนี่ย
ลบไอ้สัส1 2 3
เออ
ปรองอ๋อนี่ครับ
เดี๋ยวเราต้องนอนที่นี่นี่แต่เนื้อหมูเรายังไม่พร้อมเลยอ่ะพี่ทำใจไม่ได้พรุ่งนี้เราต้องเผชิญหน้าแล้ว
นี่แหละพี่เช้าอันแสนสดใสวันนี้กระเจียวเราจะถูก
กินของให้อิ่มน้องแล้วก็มาทำพิธีกันได้เลยให้หลวงพ่อพระเยซูอยู่กับเราไป เริ่มเลย
โอ้
พร้อมแล้วใช่ไหมไอ้หนูกูถือดาบคู่เลยคิริโตะขอไปทำหน้าที่ก่อนไปเร็วอาซึนะ บาตา เนี่ยเราอยู่ไหน
ชิบหายแล้วเราโผล่ที่ไหนวะเนี่ย
เราอยู่ไหนไม่รู้เราอยู่ใต้ดินเหรอเฮ้ยเฮ้ยเจอเลย
ลองเจาะไหม เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นั่นแหละสักคุบัสขึ้นมาทางนี้ดีกว่าน้อง
ดู
อย่าอันตรายจริงไปทางนึงดีกว่าน้องเราอยู่ใต้ลาวาเหรอเก็บกระเจียวให้ดีอย่าให้รู้ว่าแข็งนะไม่งั้นมันจะจู่โจมเองพยายามนึกเรื่องอื่นเข้าไว้
เฮ้ยทำไมมีชื่อขึ้น เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ไหน
พี่ต้องมาดูด้านบนแล้วพี่ดูอะ
โอ้โห
แล้วตะกี้บอสอยู่ไหนวะ
ว้าวว้าว
โอ้ ว่าเราต้องขึ้นไปปราสาทละ ตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยพี่แจ็ค
ไหน เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
อย่า
ชิบหายแล้วอุ้ยพี่
ระวังตัวจิ๋ว พี่อ้อยพี่อ้อย ตายแล้ว ตายตายตาย
โอ้โหเกือบตาย
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วสักคิบัสพี่เจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าสร้างบังเกอร์ก่อนนะมันอยู่ข้างหน้าเราไอ้เหี้ยนั่นมันจะยิงไงเดี๋ยวพี่ไปล่อสักคิบัสมาให้นะเอาเลยนะ
อุ้ย
นั่นไงล่ะกูบอกให้ตั้ง
โอ้โหถ้าเรายังอ่อนแออย่างนี้มีขืนโดนเย็ดตายแน่
พี่ไปเรียกมันมาเลยนะ
โอ้โหยิง
เล็ง ยิง ไอ้เหี้ยไม่ไอ้
เฮ้ย
ปุ๊บ โหไม่ถึง
อีโวไม่โดน
ขอหน่อยเถอะ ปุ๊บ ไม่โดน
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาดิไฟลิง
เราอะไร เฮ้ย
วิ่งไหนมันไปไหนมันอยู่ไหน
อยู่กับผมอยู่กับผมนั่นนั่นอยู่บังเกอร์เรามันอยู่บังเกอร์เรา อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย ลิง
มันตีกับ Wither Skeleton
เฮ้ยมีขอยืมเลย
เฮ้ยพี่แจ็ค เฮ้ยมันทำอะไรพี่อะ
น้องน้องไม่ช่วย
เฮ้ย
โอ้ พี่
แจ็คเฮ้ยมันเสก Wither Skeleton มาแล้ว
เฮ้ย กูกันเนี่ย เอาอีกแล้ว
พี่แจ็คพี่แจ็ค เฮ้ย
น้องน้อง
โอ้ยตอนผมเนี่ย
อุ้ย พี่
อะไรเข้ามาก็เจอเดี๋ยว
ใช่น้องรีบเข้ามา
กำลังเข้ากำลังเข้า
พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่มันเจ็บมันเจ็บครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ อยู่ไหนอะ
มันจะฟันพี่มันจะฟันพี่พี่ติดใบ
อยู่ไหนอะ
พี่จะตายพี่จะตายพี่อยู่ข้างนอก
พี่ลงมาได้ไหมพี่ลงมาได้ไหม
เฮ้ยไม่มีของแล้วกูไม่มีของ
เจ็บเป็ด
มันมีไอ้ Wither Skeleton น่ะเราไหนใกล้ๆหรอไหมไม่ได้ดิเราต้องไปเอาของก่อนไปไปน้องไปวิ่งนะไป
ผมเป็นตัวล่อใช่ไหม
ได้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยของยังมีอยู่ของยังมีอยู่
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วเดี๋ยวผมเอามันให้เดี๋ยวผมเอามันให้
ของยังมีอยู่ Wither มาพี่เดี๋ยวพี่เอาให้พี่ได้โลแล้ว
มันโดนวิ่งตรงนี้เลย
มาแล้วมาแล้วน้อง
กูต้องลงเฮ้ยโอ้
เร็วน้องเร็วน้อง Succubus อยู่ไหนอะ มันมาหาพี่แล้วอยู่ไหน อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วน้อง
แจ๊ค
โอ้ยมันระเบิดระเบิด
ก่อน
มันจะตายแล้ว
พี่อย่าเพิ่งยิงนะผม
ตายตาย ตายแล้วน้อง
ใครตาย
มันตาย
เฮ้ย
พี่ข้าวแล้ว
อุ้ยมันนอนแล้วโอ้
เนี่ยแหละน้องเดี๋ยวพี่ปิดผนึกมันเอง เอาแล้วพี่ปิดผนึกเองน้อง
เฮ้ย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  พี่แจ็ค
พระเจ้า
โอ้โห เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยพี่ได้อะไรอะ
พี่ได้อะไรไม่รู้
เฮ้ย
พี่ได้ที่อัญเชิญ
เรากลับบ้านก่อนไหม
ไปเตกเลยด้วยกัน
โอ้
ว้า
โอ้
วเจ็ดบินได้
โอ้โหอุ้ยมันกระเพื่อม <laughs> มันกระเพื่อมอุ้ย
โอ้โห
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 อุ้ย
ไปไหนเนี่ยไม่ฝังก็ได้นะโยนลงบ่อน้ำก็ได้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก่อนไปพี่ก็ขอดูหน้าเขาครั้งสุดท้ายนะ
ไม่พี่
ว้าว
โอ้
ก่อนไปไง
ก่อนไป ถึงเวลาที่เราต้องจากลาแล้ว พี่รีบทิ้งๆเลยเดี๋ยวมันจะกลับมาหวนอันนี้พี่
ไปเฮีย มา